วันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ครับผมพาไปกินลูกชิ้นเนื้อดีกว่านะครับทุกคนครับจริงๆแล้วเขามีทั้งลูกชิ้นหมูและลูกชิ้นเนื้อนะครับทุกคนแต่ผมชอบลูกชิ้นเนื้อมากๆเลยร้านนี้ครับ ที่สำคัญคือว่าไม้ละสิบบาทเท่านั้นครับทุกคนแต่แบบว่าเนื้อเน้นๆหมูเน้นๆกันจริงๆนะครับทุกคนลูกชิ้นร้านนี้ชื่อลูกชิ้นร้านสมหวังครับหาได้ง่ายมากๆเลยทุกคนเพราะว่ามันอยู่ที่ แถบโลตัสทั้งหมดเลย อยู่ในโลตัส ผมไม่แน่ใจว่าโลตัสทุกแห่งเลยหรือเปล่านะครับผมนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วกันต้องบอกว่าจะอยู่ที่โลตัสล้วนๆเลยครับทุกคนครับเนี่ยครับ แล้วเขามีลูกชิ้นแบบที่ยังไม่ย่างด้วยนะครับนะ แล้วแบบน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก น้ำจิ้มขวดหนึ่งเนี่ย เขามีขายแยกด้วยครับทุกคนครับ บอกเลยว่ามันทีเด็ดอร่อยที่น้ำจิ้มนะครับทุกคนครับ เนื้อก็ด้วยนะ แต่แบบส่วนส่วนใหญ่ผมจะเอา ไป กินเองด้วยฝากพ่อฝากแม่ด้วยนะครับเนี่ยครับร้านลูกชิ้นเนื้อสมหวังครับทุกคน ไม้สิบบาทเท่านั้นทุกคนทุกคนต้องลองดูนะครับนะโอเค